สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，有時間整餸俾大家睇啊！วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า วันนี้จะมาทำหมูสามชั้นผัดกะปิ อ่า หมูสามชั้นผัดผักบุ้งกับกะปิจ้า 呢個係啊有誒乾蔥啦，有誒蒜頭，有辣椒，有蝦醬嘅啊，舂咗佢啊，舂誒爛晒一齊嘅啊。如果你冇呢個舂嘅呢個嘢咧，可以剁剁碎佢，同埋加埋嗰啲蝦醬就得噶啦啊！要嚟炒菜、炒啊豬腩肉啊，同埋通菜嘅啊。อันนี้จะมาผัดอ่าหมูสามชั้นผัดผักบุ้งกะปิจ้า อันนี้เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีกระเทียม หัวหอมแล้วก็มีพริกขี้หนูแล้วก็มีกะปิจ้าตำเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในครกนี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้นเราลวกลวกน้ำซะก่อนนะคะ ลวกน้ำซะก่อนแล้วถึงจะมาผัด แล้วมันจะได้สวยงามแล้วก็อร่อยจ้า 呢度啊三層肉啊，三層肉烚咗之後咧，要嚟烚一烚佢一啲啲皮比較彈牙啲啊，就會好食嘅，要嚟炒就好食好多噶啊。呢度有白通菜啦，一陣要嚟炒噶。อันนี้ก็จะเป็นถั่วเออไม่ใช่ถั่ว อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะผักบุ้งผักบุ้งขาวนะคะ ผักบุ้งขาวจ้ะผักบุ้งใหญ่ ทีนี้เราจะมาผัดกันเลยจ้า開始炒啦。เรามาเริ่มผัดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันเข้าไปก่อน น้ำมันก็เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราผัดผักบุ้ง น้ำมันก็ประมาณนี้ 加啲油落去。ไม่ต้องรอกระทะร้อนนะก็ใส่ไปเลยจ้ะ唔使等到佢熱噶啦，放落去啦，直接放落去得噶啦。ผัดเลยจ้า ผัดให้หอมๆเลยนะคะ炒到佢出晒啲香味啦。ผัดเลยนะคะ เราผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยจ้า ตอนนี้ได้กลิ่นแล้วนะคะ กลิ่นหอม呢個聞到啲有啲香味噶啦，開始出嗰啲蝦醬味啦，好香啊，หอมมากเลยจ้ะ。
เตรียมน้ำมะนาวก่อนใส่น้ำมะนาวนิดนึง เตรียมใส่น้ำมะนาวนิดนึงจ้ะ ว่ามันโตเรื่องอ่ะ ใส่หมูสามชั้นเข้าไปหรอที่จี้หลามหยกหรอเฮ้ยเช้าเช้าเลย ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดจ้า ใส่พริกไทยนิดนึงหล่อที่หูจิ้วฝันเลย ใส่ซอสหอยนางรมหล่อที่โหยาวเลย หลอดทองเลยใส่น้ำตาลเข้าไปจ้ะ ตามด้วยซีอิ๊วหล่อที่สียาวเลย ใส่ผงก็นอนได้หน่อยหล่อที่ซิ้วอ่ะใกล้ฝันเลย เลยหอยยิ้มใส่หล่อใกล้ฝันกาเช้าเช้าเลย พอที่ช่องชอยเลยใส่ผักบุ้งเข้าไปผัดจ้ะ อืมเกาสายเหมยอ่ะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรแล้วนะคะพอดีแล้วจะรสชาติพอดีผักผัดให้ผักบุ้งมันสุกก็โอเคแล้วจ้า สวยงามมากเลยจ้า ทีนี้เราก็จะใส่อ่า ใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงหรอที่ซิวแช่งเหลงหรอใส่น้ำมะนาวนิดนึงจ้ะ 因為我哋落咗蝦醬咧，嗱辟咗啲蝦醬嗰啲嗰啲味啊，令到佢突出嗰啲味咧會好食啲㗎。เสร็จแล้วจ้ะแค่นี้เองจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสุกแล้วจ้ะ搞掂㗎啦，而家搞掂啦，好好靚啊呢度，เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยจ้า สวยงามมากเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าปิดไฟแล้วนะคะ สวยงามมากเลยจ้า น่ากินมากเลยนะคะ นะคะ จ้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าแค่นี้แล้วจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。